สวัสดีคุณผู้ชม BG Sport นะครับผมแฟนบอลไทยครับต้อนรับเข้าสู่ BG Sport นะครับ พบกับเกมการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบคัดเลือกครับของช้างศึกเราครับมารวมใจเชียร์กันครับพาคุณผู้ชมไปอยู่ที่กรุงอัชกาบัตนะครับสนามอัชกาบัตสเตเดียมครับ ที่ประเทศ Turkmenistan ครับเกมที่ Turkmenistan เปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยครับในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับโคจรมาเจอกันพอๆกับเกมคู่นี้เลยนะครับ
วิ่งเนี่ยกองหลังของเราเนี่ยครับบอลยาวมันเนี่ยชินภัทรเหลี่ยมดีกว่านะครับแต่ว่าจังหวะถึงบอลก่อนด้วยแต่จังหวะเตะสกัดเนี่ยครับไปเตะสกัดแล้วบอลเนี่ยมันไม่ออกข้างมันไปเข้าทางตีตอมครับแล้วตีตอมก็แตะหนีเอเลียสแล้วก็จิ้มคือต้องบอกว่าเขาก็มั่นใจในทักษะเขาเลยครับ
โอ้ย โอ้โหแล้วดูครับมาเสียประตูตั้งแต่นาทีแรกแบบนี้ ทางหน้าของตีตอฟนี่
จังหวะชาลีเยฟครับดูครับบอลแคบๆเนี่ยเจจับแล้วตรงนั้นมี3คนครับเจจะแหวกเลยครับโดนเกี่ยวไว้ครับ ฟรีคิกระยะเหลี่ยมนี้เนี่ยได้ลุ้นเลยครับ
มีวรชิตอยู่ที่บอลนะครับ ดูแล้ววันนี้นี่ลูกเปิดนี่ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนี่ วรชิตดูจะ ชั่งน้ำหนักมาได้เหมือนกันครับดูขวาของวรชิตนั่นเลยครับเปิดไปแล้วได้สะบัดโอ้ มาแล้วครับเราเป็นทางด้านของสุภชัยใจเด็ดครับมงให้ทีมชาติไทยตีเสมอ
ตีเสมอ
1-1 ครับนาทีที่ 35 ครับ
โอ้จังหวะวรชิตเปิดมาแล้วสุภชัยครับขึ้นเคกคนเดียวครับ สวยงามครับตีเสมอแล้วครับ เอาละครับสกอร์กลับมาเท่ากัน1-1ครับ
นี่ครับสะใจครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็น่าจะกดดันพอสมควรครับเปิดลูกนี้หู หมายเลข4นี่แกถอยไปแล้ว เป็นสุภชัยครับลอยมาเดี่ยวๆเลยครับ
โอ้โหแล้วบอลของวรชิตครับแม่นยำครับ ตกบนศีรษะสุภชัยสะบัดเข้าไปเอา
ไว้ครับผู้ตัดสินมองว่าเข้าที่บอลยกมาให้เกี่ยวลงโยกไม่ผ่านผ่านด้วยแล้วขวาปาดมาได้ยิงโอ้โห 2-1 ครับแม่นำได้แป๊บเดียวเท่านั้นครับทีมชาติไทย
อีกครั้งหนึ่งในครึ่งแรกครับ แล้วก็ดูครับจังหวะบอลยาวมาเนี่ยไม่ล้ำนะครับแล้วจับบอลแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ดีแล้วแต่ว่าเขาก็พยายามเนี่ยครับล็อกไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมันสุดเส้นชินภัทรเอาไม่อยู่ครับแล้วพอเปิดไปตรงนู้นเนี่ยโอ้ยืนโล่งเลยครับ
คือยาลาสปาราเมดอฟเนี่ยจังหวะที่ปาดไปเนี่ยจริงๆบอลแรกก็เสียจังหวะไปแล้วด้วยนะครับ
ครับ
คือก็กะจับเอาชัวร์ที่สุดครับนั่นแหละครับและชัวร์จริงมีสาครับเปิดเตะมุมของติกิชอฟครับ ให้สัญญาณ แล้วขวาเปิดลูกนี้มาอุ้ย
โอ้ เตะมุมครับเปิดมาแล้วสปรอฟมงเนี่ยครับบอล เดี๋ยวดูเหลี่ยมนะ
ขึ้นเนี่ย
ดูอีกทีครับหมายเลข4ของเขานะ
แล้วเหมือนไม่ถึง
นี่ครับ
เพราะว่ามีคือชินภัทรจังหวะขึ้นเนี่ยก็มีทางด้านของเบกนาชาลอฟเลยครับหมายเลข17เนี่ย ขึ้นพร้อมกัน
ใช่และกลายเป็น